ครับก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ทาง ทีมงานโซล่าเซลล์มหาสารคามของเรานะครับก็ได้มาติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับเป็นชุดสูบน้ำเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น submerse อีกหนึ่งตัวนะครับที่ทางร้านเรา จำหน่ายและเป็นตัวแทนอยู่นะครับเป็น submerse ของยี่ห้อ KK เดี๋ยวจะพามา ดู การทำงานของเขานะครับวันนี้ ก็ ตอนนี้นะครับเราใส่เป็นท่อขนาด นิ้วครึ่งนะครับหย่อนไปที่40 เมตร เป็นบ่อลึกนะครับเป็นบ่อน้ำลึกตอนนี้ก็หย่อนไปที่40 เมตรเลยนะครับ ท่อออกขนาดนิ้วครึ่งก็ได้เต็มท่ออยู่ครับเต็มท่อดีเหมือนกันนะครับ หย่อนลึกด้วยนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาโฉมหน้าของ ตู้กล่อง control นะครับ นี่ครับเป็นยี่ห้อ KK Solar Pump นะครับหรือว่า KK Solar Cell นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับทางทีมงานของเราก็ จะต้องมีการติดอุปกรณ์ป้องกันฟ้าผ่าแล้วก็เบรกเกอร์ให้นะครับทุกตัวนะครับ submerse ยี่ห้อ KK นะครับทางร้านเราก็รับประกันให้1 ปีเหมือนกันครับกับยี่ห้อ โจไดนะครับ ก็นี่เป็นเบอร์โทรทางร้านนะครับท่านที่สนใจครับอยากจะหรือว่า ท่านที่เป็นช่างนะครับอยากจะซื้อไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับทางร้านเราก็รับประกันให้1 ปีนะครับ สนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เราใช้เป็นแผง mono นะครับแผง mono ขนาด 410 วัตต์นะครับ เป็น mono fuel cell นะครับขนาด 410 วัตต์นะครับทางร้านเราก็มีจำหน่ายอยู่นะครับสำหรับลูกค้านะครับจะซื้อไปติดตั้งเองหรือว่า จะ เป็นช่างนะครับจะซื้อไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับเราก็มี submerse ขายนะครับไม่ว่าจะเป็นโจไดหรือว่า KK Solar Cell นะครับทางร้านเราก็รับประกันให้1 ปีนะครับ อุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะครับถ้าท่านซื้อไม่มีประกันก็จะมีปัญหาเวลาซ่อมนะครับเวลาที่ตัว submerse มีปัญหานะครับก็เลือกเป็นที่ ตัวที่มีประกันไปดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองถอดตัวนี้ดูนะครับ สั่งผู้ทำงานนั่นไปใช่ปะ มาถอดได้บ้างนะสั่งผู้ทำงานนั่นเจ้า ตัวนี้ก็เป็นแผง mono นะครับ fuel cell ครับถอดให้เบ้างนะ เจ้าลบออกเด้อน้ำที่ถือเจ้าเด้อ เนี่ยครับท่อขนาด นิ้วครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ แดดช่วงบ่ายนะครับช่วงตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงนะครับ ก็พุ่งดีอยู่นะครับ เราหย่อนลึกด้วยนะครับตัวนี้ช่วงบ่ายด้วยนะครับเป็นแดดอ่อนด้วย ก็ถอกนิ้วครึ่งนะครับ ก็ถือว่าได้น้ำดีนะครับหย่อนเพราะว่าเราหย่อนไปลึก เดี๋ยวให้ดูแผงนะแผง mono ขนาด 410 วัตต์นะครับเป็น mono fuel cell นะครับ เป็น fuel cell นะครับตัวนี้ ขนาด 410 วัตต์นะครับ ถ้าท่านที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากจะซื้อไปติดตั้งให้ลูกค้าก็โทรหาเราได้นะครับ ที่ร้านโซลาร์เซลล์มหาสารคามหรือว่าร้านศักดิ์ชัยบริการ อำเภอบรบือก็ได้นะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์เดียวกันทั้งสองร้านเลยนะครับ มาดูรอบการทำงานนะ ตอนนี้ แดดช่วงบ่ายครับก็ได้อยู่ที่ 3,280 รอบครับ แดดอ่อนนะครับ อยู่ที่ 7.3 แอมป์800 วัตต์นะครับ810 วัตต์
ก็หูอยู่ตัวครับเปิดปิดไหมเปิดเปิดเดียวนะครับ
กำลังไฟก็109 โวลต์นะครับ ถ้าท่านใส่ 4 แผงจะดีมากเลยนะครับแต่สำหรับ submerse ตัวนี้ก็ทำงานได้ที่ 3 แผงขึ้นไป 4 แผงก็ทำงานได้นะครับ4 แผงก็จะดีเลยนะครับเต็มที่ของเขาก็คือ 4 แผงนะครับ submerse ขนาด 1 แรงนะครับ สำหรับท่านที่ซื้อไปก็ไม่ควรไปใส่ 2 แผงนะครับ ถ้าเป็น submerse 750 วัตต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ
แนวนี่
ให้ใส่อย่างต่ำ3แผงนะครับ
ย้ำย้ำย้ำ นี่เสียมร่วง
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับ submerse ขนาดแค่1แรงนะครับ แล้วก็ได้ น้ำท่อออกขนาดนิ้วครึ่ง2 นิ้วตามที่จริงตัวเขาก็ออกได้2 นิ้วนะครับ เราหย่อนลึกนะครับ เราก็เลย ลดเป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับ สำหรับ submerse ยี่ห้อ KK นะครับ เราจำหน่ายอยู่ที่ไม่ถึง 10,000 บาทนะครับ 9,000 ต้นๆนะครับ ถ้าสำหรับช่างเราก็มี ราคาช่างให้นะครับ เพื่อท่านไปต่อยอดได้นะครับ ครับวันนี้ก็คงจะต้อง ขออนุญาตนะครับ จบคลิปแค่นี้นะครับผม ชุดประกอบนะครับ ชุดประกอบตัวนี้3แผงเนี่ยอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าท่านไปติดตั้งเองนะครับ ราคาก็ถ้าจะเอาชัวร์ๆเลยก็โทรมาถามนะครับ ที่เบอร์โทรก็ เบอร์เดิมนะครับ สองเบอร์นี้ได้เลยนะครับ 0870263118 และ 0859266349 นะครับ สนใจเป็นตัวไหนนะครับ จะเป็น KK Solar Pump หรือว่าเป็นปั๊มของยี่ห้อโจไดนะครับ ก็ติดต่อมาหา ทางร้านเราได้นะครับ ก็ทุกตัวนะครับเรารับประกันให้ถ้าเราไปติดตั้งก็รับประกันให้ 1 ปีเหมือนกันนะครับ ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเลยนะครับ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้แล้วกันครับผม สวัสดีครับ